ครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็เอาสูตร57มาลงก่อนนะครับสำหรับงวดต่อไปเฮา ซึ่งสูตร57นี่ พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ เฮ็ดเป็นนะครับ บางคนมันเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับสำหรับที่เข้ามาใหม่ เพิ่นบ่ฮู้นะครับ ก็เลย สิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ก็คือ เลขมันออกหยังล่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ยังไลน์เพิ่นมาถามไลน์มาถามผมอยู่จานว่าสูตร57นี่ใส่หยังก็คือลืมแล้วว่าซั่น ใส่หลัก10หรือหลักหน่วยมันซะ นะครับอ่ะอันนี้ผมสิเฮ็ดอันนั้นให้เลยเด้อแล้วก็ ทีหลังไปเฮ็ดเองอันนี้เฮ็ดให้สมาชิกที่เพิ่นเข้ามาใหม่เบิ่งนะครับ เลขมันออก8 7 3 2 8 6ข้างล่างออก53นะครับอันนี้บ่เกี่ยวดอก <coughs> ให้ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหลักเป็นตัวตั้ง ให้หลักหน่วยนะครับเป็นตัวตั้งเลย อันนี้เป็นหลัก10นะครับ หลัก10เราก็จะได้6 7 8 5แล้วก็4นี่เป็นหลักหน่วย3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7ผู้ลางคนเพิ่นก็โอ้ ให้หลัก10ให้หลักหน่วยเยอะขนาดนั้นยังไม่เข้าคนว่าเอ้าจะไปเบิ่งแบบได้ผู้อื่นเพิ่นคือว่าเข้าอยู่สะดอก ผมแค่3ตัวก็เข้าแล้วหลัก10หลักหน่วยก็3ตัวก็เข้าแล้วเพิ่นว่าคอมเมนต์มานะ โอ้คันเก่งกว่านั้นบ่ต้องเฮ็ดหยังครับ <laughs> ผมบ่ทันเก่งกว่านั้นนะครับถ้าเก่งกว่านั้นมันได้เลขแค่9ชุดซื้อไปเลยครับตัวละพันตัวละ 5,000 ก็ซื้อไปเลย นะ ของเพิ่นว่าเฮ็ดได้แค่3ตัวว่าซั่นหลัก10เข้าดีบ่ล่ะ หลัก10หลักหน่วยคือบ่ส่งสูตรมาให้เบิ่งเนี่ยบุ ถ้าเป็นผมนะ เลขแค่9ชุดผมซื้อไปเลยครับตัวละพันผมไม่ต้องทำงานผมไม่ต้องเปิดบริษัทด้วยงวดต่อไปผมซื้อตัวละ 5,000 งวดต่อไปผมซื้อตัวละ10,000ครับไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรเลย <laughs> นะ อยู่บ้านซื้อก็มีคนไปกราบไปไหว้พุ่นละขั้นแม่นขนาดนั้นนะครับผม9ชุดเขาก็ซื้อครับ20ชุดเขาก็ซื้อครับคะแนนมันเข้าทุกงวด30ชุดเขาก็ซื้อครับ นะ <coughs> โอเคไอ้ก็พื้นคอมเมนต์ให้ฟัง สูตร57นี่ มันก็เดินยาวนะครับเป็นสูตร ตลอดชีพ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งสถิติที่หลังเดี๋ยวผมจับเลขให้เบิ้งก่อน นะครับ จับมันก็จะไล่ใส่พี่แล้วนะครับมันจะได้35ชุดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะหาเด่นหาดับมาตัดเอานะครับ แล้วก็จะมี43 44 45งวด49ละ46 47 48 49กล้องผมมั่วบ่หรือว่าหน้าจอมันมั่วบุ นะ แล้วก็เป็น5นะครับ53 54 55อันนี้มันเป็นโครงสร้างนะครับโครงสร้าง มันหลายตัวก็จริงนะครับเราก็ต้องหาเลขมาตัดนะครับ และที่แน่ๆมันเข่าก็แล้วกัน78 79ตัวสุดท้ายมัน83 84 85 86 86ยังติดอยู่คือเก่าเด้อ87 88 89นี่นะครับเป็นโครงสร้าง ของ2ตัวบน2ตัวล่างงวดต่อไป ผู้ลางคนก็ฮู้อยู่ว่าสูตร57แต่ว่านึกภาพบ่ออก พอเขียนให้เบิ่งแล้วก็สิมีตัวมากเราได้ผู้ลางคนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะหาเลขวิ่งมานะหาเลขวิ่งหาเลขเด่นมา ตัดมาคัดเอาอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งสถิติของมันนะครับ เดี๋ยวผมเอาสถิติให้เบิ่งก่อนก็ได้ นี่ผมได้จดไว้ของผมต่างหากอยู่อีกเล่มใหญ่อีกเล่มหนึ่งอยู่ นี่ เป็นสมุดไอ้ตัวนี้ เล่มใหญ่เลย เริ่มตั้งแต่ ที่นะครับ วันที่17เดือน1ปี62นะครับผิด วันที่17เดือน1ปี62เด้อถ้าเกิดพี่น้อง ท่านใดที่มีเวลานะครับ กลับไปย้อนเฮ็ดเบิ่งเองแต่สถิติ นะครับ เข้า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 แล้วก็ผิดนะครับแล้วก็เข้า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  เข้ามานะครับ มาอีกหน้าหนึ่ง มันเข้าบนเข้าล่าง อันนี้เข้าล่าง บอกออก58นะครับเข้าล่างเข้าบนเข้าล่างนะครับ ก็เข้ามาของมัน เข้านะครับ นี่สถิติของมัน เข้าบนเข้าล่างมาอันนั้นมาอีกหน้าหนึ่ง อันนี้หน้านี้เด้ว่าหัน สามหน้ากระดาษอะ <laughs> นะครับ ก็มีเข่าแล้วก็พิษ แล้วก็เข่าสองงวดแล้วมาเฮ็ดงวดหนึ่งแล้วก็เว้นงวดหนึ่งแล้วเข่ายาวบัดนี้ นะครับจนถึงงวดปัจจุบัน นี่เห็นบ่ กล้องผมมั่วแน่หน่อยนึง หรือไอ้ หน้ากล้องผมเนี่ยบุ นะครับซึ่งเป็นงวดต่อไปก็เป็นนี่ละที่เฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ละงวดนี้ก็เข้า นะครับ ออก86นะครับ86เข้าเป็นขีดไว้ผมเฮ็ดสถิติของผมไว้อยู่ นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นสูตรเดินยาวนะ ก็ยาวแล้วเจ้าให้เลขตั้ง35ตัวเพิ่นว่า35ตัวมันก็เป็นโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้าง ถ้าสิซื้อให้ขอมันมีในนี้นะจังสมมติว่า มุเจ้าไปได้เลขมามันบ่หรือใครไปได้เลขมาเอ้ยเขาให้6มานะแต่ไม่รู้จะซื้อ6อะไรเพิ่นว่าได้ผู้ละคนเอา6เจ้ากระจัดไปที่ละครับมีอย่าง63 64 65บัดนี้มันก็หลายตัวพอสมควร นะ ทั้งหมด บ่ต้องไปกลับนะครับมันสิอยู่ในนี่แหละ มันสิกลับในตัวของมันนะครับ จาก64มันก็เป็น46นะมันกลับให้ในตัว จาก54เป็น45สินะมันก็เลยเป็น35ชุด นะครับ จาก58ก็เป็น85เห็นบ่มันสิกลับในตัวของมันนะครับ มันก็เลยหลาย มันก็เลยหลายตัวแน่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็สิเอาตัวนี้แหละเป็นหลัก นะครับแล้วก็มี สูตรเด่น แยกหลักนะครับเด่นหลักร้อยเด่นหลักสิบเด่นหลักหน่วยมาว่ากันไป เพราะเขาได้เด่นหลักสิบเด่นหลักร้อยหลักหน่วยมาปุ๊บ เขาก็เอาไอ้ ใบนั้นเขามาตัดนะครับ ใบยอดตำราเขามาตัดเอาจับให้มันเป็น3ตัว บ่ยอมนะครับ <laughs> อย่างไรก็บ่ยอม วันนี้กับคุณมันไปคาราดออกโตะมองกลางมองนามองอันนี้ไปหุ่น7 3 2 3 2 8 3 2อย่างนะ ถ้าบ่ล็อกใส่อีหลีกะนาสีมาย่าง สองคนนี่นาสีย่างมาพี่อยู่ดอกอันนี้ไปล็อกใส่เนาะ <laughs> งวดที่แล้วก็ไปออกข้างหน้านะครับ437ยังนะ473 4 3 4 7ยังไปออกข้างหน้า วันนี้มาออกนี่วันหน้าสิยับมาพี่ละเบิ่งส่ง <laughs> ถ้าบ่ล็อกนะ สิสูตรใดสิเด็ดขนาดใดอาจารย์ใดกะถ้าเจอเลขล็อกเข้าไปก็หนาวนะครับ แน่นอนของเพิ่นอีหลีอยู่เลขล็อกดิ ล็อกก็บ่ว่าเด้ เจ้ามือดันมาอันไว้อีกนะครับไอ้จริงเพิ่นก็อยากให้ได้ละ86นี่ก็ได้8668เนี่ยเพิ่นก็อยากให้ได้ละเพิ่นอยากให้ประชาชนได้นะครับแต่เจ้ามือนี่ ดันไปอันไว้อีกบัดนี้ก็เลยบ่ได้ประชาชนเฮาก็ได้ <laughs> พี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้คือกันเพราะว่าเจ้ามือเขาอันไปเบิดแล้วเด้ ก็จังที่ผมได้บอกไปคลิปแรกละมีเพิ่นนึงบะเพิ่นคิดทันเว้ยเก่งเติบอยู่เพิ่นนี่ เขาอัน2ตัวเนาะ อัน6886เพิ่นดันไปเอาอันนั้นมาจับไหม เอายอดตำราเฮานี่นะ เขาอ่าน2ตัวเนาะเขาบ่ได้อ่าน3หางเนี่ยแหละไอ้688เขาบ่ได้อ่าน6หางเนี่ยแหละ8668นะ ที่เขาอ่าน6หางอีหลีก็คือ256กับ4หยัง479 4หยังแน่นี่แหละ974หยังนี่แหละที่เขาอ่านนะอ่านเป็น6หางนะ แต่เพื่อนนั่นโอ้เขาคิดขั้นเก่งเติบอยู่ เขาอ่าน86เพิ่นเอายอดตำราไปจับนะครับ ถูกตรงเลยจานเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งล็อก86กับ68เพิ่นไปซื้อ286เป๊ะเพิ่นว่าเพิ่นไล่บอกผมอยู่ อันนี้แหละครับอันนี้ก็ประโยชน์ของมัน บ่ได้ว่าให้ใบนี้ไปเราไปซื้อบ่ถูกตัวบ่แม่นนะครับอันนั้นแหละคือประโยชน์ของมันถ้าได้เลข2ตัวมานะครับเอาชุดยอดตำรานี่ไปจับนะครับ จังไดก็ถือ นะผู้ที่ได้ไปก็ฮู้สรรพคุณมันดี มันจะได้ล่ะ มันก็เข้าของมันตลอดนะครับ งวดหันออก8286บ่286มันก็เข้าตรงนะครับ286งวดก่อนออก58ออก258บ่ ได้ละ58อ่ะ ก็258นะครับก็ตรง ก้อนหุ้นก็เป็น67บ่67 967นะครับ567นะครับ เข้าแต่095นี่รู้สึกว่าสิบ่เข้านะงวดนึงมันก็สิพลาดไป มันบ่มี095นะครับ ซึ่งใบนี้นี่แหละอันนี้ก็ประโยชน์ของมันก็มีนะครับเฮามี สูตร57ก็มีอันนี้มีตำราอยู่ในมือแต่ หาวิธีดึงมันออกมาใส่บ่ได้นะครับ ต้องหาวิธีดึงมันออกมา ดึงเอาเฮามีตำราอยู่ในมือผู้แห้งหรอไหม ที่มันเข้าประจำนะครับ หาวิธีซอยกัน สิดึงมันออกมาใส่ได้จังใด โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ นะ อันนี้เป็นโครงสร้างของ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับถ้าเกิดว่าไผ ได้เลขมาหรือว่าไผฟันไผหยัง นะครับหรือว่าได้จากอาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาขอให้อยู่ในนี้นะครับผมว่าจังใดก็ถือ ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ได้มา60 60ก็ให้เพื่อเป็น63ไว้จังซี่นะครับ บ่แม่นสิไปล่ำเอา60 61 62ตัวเดียวเด้เพราะว่ามัน อันนี้ค่อนข้างสิหลุดยากนะครับแต่มันก็เคยหลุดคือกันอย่างที่ผมให้เบิ่งสถิติแหละ นะครับอันนี้เป็นโครงสร้างของงวดต่อไป งวดวันที่1เดือน8/63เด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นั่นละเข้ามาใหม่ก็สิบ่เข้าใจคือว่าโอ้จานทำไมเยอะจัง บางคนก็ว่า เยอะขนาดนั้นยังไงก็ถูกผมว่าโอ้ก็ลองเบิ่งคันเจ้าเอาสูตรอื่น มาเฮ็ดอ่ะ ยากนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะก็จะเอาตัวนี้ละมาคลิปใดคลิปใดก็จะเอาตัวนี้ละมา อันนั้นให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็เฮ็ดเด่นออกมาให้เบิ่งแล้วบ่แม่นบ่ นะ อันนี้สูตร57นะครับอันนี้เป็นสูตรเด่นแล้วเด้ เดี๋ยวกันลืมว่ามันมีเด่นอย่างแน่ ของงวดนี้นะครับ สูตรที่มันบ่หลุดอ่ะ นะอันนี้เป็นสูตรเด่น ซึ่งมันมีอย่างอยู่ในนี่แน่มันก็มีแต่สูตรหอดเก้าพุ่นละแต่ว่าแต่ละสูตรนะมันบ่หลุดนะครับเราก็ต้องจับเอาตัวเด่นมันมานะครับ ตัวเด่นหาตัวเด่นอันนี้ตัวเด่นมีแล้วหาเลขวิ่งนะครับบัดนี้7890 890 678โอ้ย6 7 8 9นี่ยังสีเด่นคือเก่าอยู่บ่6 7 8แล้วก็9อยู่พี่นั่นมันก็ง่ายขึ้นนะครับมันก็เทียนให้เฮาง่ายขึ้น นั่นบ่ นี่มันเด่น7 8 9มันบ่อันนี้ก็มี8กับ9อันนี้6 7 8อันนี้ก็มี9มี8อันนี้คือ7 8 9เพราะนั้น7 8 9เด่นคัน7 8 9เด่นมันก็สิยากนะครับ นี่ได้7ก็ได้ที่มี7อ่ะ เดี๋ยวผมขีดก่อน อันนี้ก็คือที่มี7ใจละอันนี้รู้สึกว่าสิบ่ออกปานใดแล้วอัน ถ้ามันมี7มาเฮาก็เบิ่งเอานี้นะครับ ฟืด ถ้ามันมี7มานะเฮาจังมาตัดออกอีกเทื่อนึง ฟืดก็สิมา มันก็สิเหลือน้อยลงมาอีกนะครับมันสิเด่นอยู่7 8 9บ่ ก็สิมานี้ นี่เราก็เริ่มตัดออกมาสินะครับ ถ้ามี9ก็สิมีอย่าง4 9 5 9 6 9 7 9และ8 9วันนี้มันเด่นอยู่7 8 9ละวันนี้7นะครับ7จะมีอะไรแล้ว4 7 5 7 6 7 7 7 8 7หรือว่า7สิมาหลัก10เขาก็เอาตัวนี้ยิงมาพี่8มาหลัก10ก็ยิงมานี่นะครับ มันจะไปสั้น ถ้า8มาหลักหน่วยก็ดึงมานี่ เขาก็ตัดเริ่มตัดออกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นโครงสร้างของมัน เพราะว่าอันนี้เป็นเด่นที่ผมให้เบิ้งไอ้เมื่อคืนนี่มั้งไอ้คลิปก่อนนะครับ แต่บ่ได้จำกัดว่าเป็นหลักใด นะครับแต่ว่ามันเด่น7 8 9 0 1 2 3อันนี้บ่ชนหมู่0นี่ก็1 2 3อยู่เด้แต่0มันบ่มีในนี่นะครับ หรือว่ามันสิออกเลขล่างก็จังว่ากันอันนี้เป็นตัดเฉพาะเป็นเลขบนนะ ตัดเฉพาะเป็นข้างบนนะครับคร่าวๆไว้ก่อน นะเดี๋ยวจะเอามาเจอกันทุกคลิปทุกคลิปแหละเอาตัวนี้มานำ นะเอาตัวเด่น เด่นทุก จากมันเด่นอยู่หลักใดแหละแล้วก็จะมีเด่นหลักอีกได้บัดนี้ นะจะมาจับกันอันนี้ก็เป็นสูตร57เดี๋ยวมาเจอกันตลอดนะครับ วันนี้ ต้องจัดแบบเด็ดๆแน่ละ เพราะว่าพลาดละ2งวด งวดก่อนก็ออกตัวกลับก็ถือว่าผิดไป ไอ้ยังอ่ะ ไอ้38ออก83เนาะ เลขล่าง แต่เลขบนเข่า58งวดก่อนไอ้สูตรนี่เฮานี่แหละงวดนี้เข่า68กับสูตรนี่ ไอ้86กับสูตรนี่เบิ่ง วันนี้มันสิมาตัวใดนะครับเป็นโครงสร้างของมัน สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ หรือว่าไผมีสูตรเด็ดๆก็ไปตัดเอาเองอยู่ในนี่แหละ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะสวัสดีครับ